สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา review Motipod นะคะ หรือ pod ระบบปิดนะคะ โดยหน้าตาของกล่องนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ พอเปิดภายในมานะคะ เราก็จะได้สีสันที่สวยงามมากเลยนะคะ เราจะดูนะคะ สีตรงปกกับหน้ากล่องมากเลยค่ะ ตัวเครื่องก็จะมีลักษณะที่สวยงามนะคะ และสีได้สวยงามมากเลยค่ะ เก็บรายละเอียดได้ดีมากค่ะ ตัวที่ชาร์จก็จะเป็นที่ชาร์จ Type C นะคะ ซึ่งทางกล่องก็จะมีแถมมาให้นะคะ อยู่ข้างหลังนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะคะ จะเป็นการบอกสถานะไฟต่างๆ เป็นบอกวิธีการใช้งาน อันนี้ก็จะเป็น ที่ชาร์จ Type C นะคะ ที่ชาร์จดูหน้า